ว้าว นี่คือท่าช้างวังหลังกันเลยนะ เออ แถวนี้แหละ มาอยู่ริม อยู่ด้านหลัง ด้านหลังมหาวิทยาลัยศิลปากร ด้านหลังวัดมหาธาตุนะคะ จัดสวยๆเลย มุมนี้จะเป็นมุม เอ่อ น่าจะเป็นขายของหรือเปล่า เขาเรียกอะไรเนี่ย อ๋อ Riverside Gallery โน ดูรูปปั้นช้างเขาสิ น่ารักเชียวนะ มีร้านโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย นี่เป็นแกลเลอรี่ เป็นที่โชว์ รับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย มุมเนี้ยเดินตรงไปก็จะเจอวัดพระแก้วแล้วนะ มาในวันที่เดินชมกันนะเพื่อนๆนะ น่าจะเดินย้อนไป ย้อนไปดูที่ เอ่อ ท่าวังหลัง อ่า ท่าวังหลัง ท่าวังหลัง ท่าช้าง ช้างรูปปั้นนะ ช้างรูปปั้นสวยจังเลย มาเดินกันดูสิ มุมนี้มีอะไรบ้าง <laughs> นอกจากร้านขาย เอ่อ ยาหม่อง ยาหม่องนะ <laughs> รูปปั้นช้างสวยๆ เหมือนจริงมากเลย ไป เดินกันอย่างระมัดระวังนิดนึง เพราะว่า เนาะ คนนู่นนี่นั่น คนต่างชาติก็เยอะ แดดร้อนๆ อากาศอบอ้าวนะคะ ในหน้าฝนตกบ้างเล็กน้อย นี่คือกทม ท่าช้างวังหลวงวังหลัง <laughs> ไป บ้านแบบเก่าๆก็ยังมีอยู่ นี่ แวบ แวบ แวบแวบแวบ แล้วนี่ขายน้ำดื่ม ขายน้ำนู่นนี่นั่น อันนี้คือริมรั้วของวัดมหาธาตุนะ วัดมหาธาตุ เอ่อ ด้านที่ ด้านฝั่งอีกเส้นหนึ่งก็จะไปติดกับ เขาเรียกว่าถนน เอ่อ สนามหลวงเนาะ แต่นี่คืออีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเส้นหนึ่งด้านหลัง ด้านหลัง สวยๆงามๆ เอ่อ เนื่องจากเป็นวันหยุดนะคะ มาเดินวันนี้ก็ของจะไม่เยอะ ถ้าเป็นวันทำงานเนี่ย ของจะเยอะเลยเนาะ มีแฟลตอันนี้ แล้วก็มีโน่นนี่นั่น ไปเดินเดินเดิน เดินไปดูว่าวันนี้เขามีอะไรมาตั้งกันบ้าง ในวันที่ฝนตกแฉะเล็กน้อยนะ รถกทมจักรยานมีให้ เอ่อ สแกนนะคะ นี่ขายพระเครื่องก็มีนะ นี่ค่ะ ดอกเตอร์ดอรี่ เป็นตึก เป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ ริมรั้ว ริมรั้ววัดมหาธาตุเนาะ ตรงท่าเนี่ย ท่าราบตรงเนี้ย ท่าราบวังหลังวังหลวง <laughs> เขาทำเป็นที่จอดรถนะคะ คนที่มาทำธุระปะปังแถวท่าพระจันทร์แถวเนี่ยท่าเตียนฝั่งเนี้ยก็สามารถจะเข้าไปจอดได้นะ ก็จะมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปนะคะ ไปเดี๋ยวยาพาเดิน เดิน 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 นี่ ใน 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 ในวัด ในวัด หลาย หลายในเหลือเกิน <laughs> ในวัดก็มีที่จอดรถนะคะ ปกติแล้วตรงนี้จะมีร้านที่มาตัดแว่นกันอยู่ แล้วก็เป็นร้านแว่นหลายแว่นเลย หลายร้าน นะ แล้วก็ เอ่อ มีร้านยาหม่องยาหม่องเนี่ย เออก็จะเรียกว่าที่จอดรถของท่ามหาราช เนี่ยมุมนี้สวยๆ พาเพื่อนๆมาดู ท่ามหาราช นะ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นวัดนะคะ วัด วัดมหาธาตุอ่า เนี่ยค่ะโจ้จักรยานสวยไหม สวยจังเห็นไหม สวยสวยสวยอ้าวมุมนี้เขาเอาจักรยานออกหมดแล้วเหรอ ปกติตรงนี้จะมีแบบว่าเอ่อ การท่องเที่ยวนะการ เชิงอนุรักษ์ในการใช้จักรยานอันนี้เขาเอาจักรยานที่ติดกำแพงออกหมดแล้ว นี่มาดูด้านนี้ อันนี้เหลือจักรยานคันเดียวจักรยานล้อใหญ่ <laughs> นะคะงาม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  นะในกทม ประมาณนี้นะคะไป ไปสุดนี้สุดนี้ก็จะไปเจอแม่น้ำเจ้าพระยาอืมเขาเรียกว่าท่ามหาราช เดินกันต่อเดินกันต่อ ก็จะมีที่กดเงิน มีร้านต่างๆ เนี่ยเข้าไปจะมีที่จอดรถ นะคะ เนี่ยเข้าไปจะมีที่จอดรถ เวลาเราสแกน ปั๊บตรงเนี้ยเขาก็ เอ่อนับเวลาของเราไปว่ากี่นาที นะคะเอารถไปจอดข้างบน นะคะแล้วก็มี เอ่อเครื่องคิดเงิน นะ แล้วก็ออกมาทำธุระปะปังหรือว่าจะข้าม เรือไปฝั่งนู้นสวยงามสวยงามเพื่อนๆไปเดินตามย่าไป ท่ามหาราชนี่ค่ะเป็นที่จอดรถด้วยรถกำลังออกมาแล้วรีบข้าม เนี่ยค่ะ ออกมา ก็จะไปสแกน แต่ตัวนี้ ตัวนี้เขากำลังปรับปรุงนะคะ ตัวนี้ปกติจะเป็นร้านขายของ เนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะขายวันธรรมดาถ้ามาวันหยุดวันหยุดราชการวัน เสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เนี่ยมุมนี้ค่ะ ขึ้นไปก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะแล้วก็ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ท่ามหาราช เนาะงานศิลป์งานอาร์ตเขายังมีให้ให้ดูอยู่นะคะอ๋อกำลังจะทำน้ำพุน้ำพุเต้นระบำตรงนี้ เนาะเดี๋ยวเราไปดูเรือ อันนี้หัว หัวรถ เอามาตกแต่งสวยงามนะจ๊ะ เออระวังเฉอะแฉะ Buy ticket here ก็สามารถมาต่อเรือตรงนี้ได้นี่ แม่น้ำเจ้าพระยา น้ำขึ้นนะคะช่วงนี้ น้ำขึ้นสูงเลย แล้วก็เรือก็มาเทียบ ปึ๊บนี่ค่ะยังมีบ้านเก่าให้ดูนะ บ้านเก่าอย่างนี้ยังเห็น ให้เห็นอยู่นะจ๊ะ นู่นค่ะเรือ ข้ามไปนู่น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นท่า น่าจะเป็นท่าของ เอ่อวังหลัง วังหลังก็คือของโรงพยาบาลศิริราชเนาะ อืม ฝั่งกันนี้อยู่แค่นี้ นี่ เนี่ย นะ เป็นเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้นก็มีนะคะ เรือเหมาก็มี นะคะ แล้วแต่คน เรียกใช้บริการนะคะ เรียกว่าท่ามหาราช เนาะ มาเที่ยวกรุงเทพ <laughs> พามาชมเรือ นะ ขอบคุณนะจ๊ะทุกคนทุกกำลังใจ เนาะ แวะมาเดินเที่ยวกับย่าในวันหยุด <laughs> ในวันที่เด็กๆยังไม่เปิดเทอมใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ย่าก็ต้องหมดอิสรภาพไปแล้ว <laughs> ช่วงนี้มีโอกาสก็เที่ยวไป เก็บภาพไป สวยๆนะ เรือท่องเที่ยวกำลังเข้ามา นี่ นี่ อ่า คนก็จะมาลงท่านี้เพื่อที่จะไปพระราชวังนะ แต่ถ้ามาในวันต้องเช็คกันว่าวันที่มีพระราชพิธีต่างๆ ก็จะเข้าไปไม่ได้ ก็ได้แต่ชมด้านนอกนะจ๊ะ <laughs> เราก็ยังสนับสนุนให้เที่ยวนะ ก็ไม่ได้ว่าปิดกั้นทั้งหมดนะ เป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะ ช่วงเช้าก็ยังแวะเข้าไปถ่ายรูปกันได้ แต่ว่าถ้าช่วงบ่ายที่มีพระราชพิธีก็ต้อง นะ สงวนไว้ เออ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ลำแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่า น้ำเยอะมาก นี่ น้ำเยอะมาก มวลน้ำเยอะมากนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ love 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 ทุกกำลังใจ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะจ๊ะ เรือกำลังมา เรือกำลังมา ว้าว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  Bye bye everyone. See you next time. Bye.